สวัสดีค่ะ แม่บ้านจุบุค่ะ คลิปนี้เราจะพาไปเที่ยววัดโทฟุกุจินะคะ อยู่ห่างจากสถานีโทฟุกุจิใช้เวลาเดินประมาณ สิบห้า นาทีค่ะ แม่บ้านเลือกที่จะชม light up นะคะ การชมก็จะมีกลางวันด้วยนะคะ กลางวันเขาไม่คิดเงินถ้าเกิดเราเดินรอบนอกนะคะ บริเวณของวัดอะไรอย่างเงี้ยเขาไม่คิดเงินค่ะ แต่ถ้าเราจะเข้ามาข้างในที่ชมสะพานหรือว่าชมต้นโมมิจิ ก็จะเสียเงินนะคะ ค่าเข้ากลางวันคนละ สี่ร้อย เยน หรือว่า หนึ่งร้อยยี่สิบ บาทไทยนะคะ แต่แม่บ้านเลือกที่จะชมกลางคืนค่ะ light up ของที่นี่ขึ้นชื่อมากนะคะ เรื่องความสวยเขาบอกอันดับหนึ่งเลยค่ะ ถ้าจะชม light up ต้องมาที่นี่ เราก็ต้องมาใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยกลางวันเราก็เลยไม่ได้มาค่ะ เราไปที่อื่นกัน ที่นี่นะคะ กลางคืนเขาจะเปิดให้ชมการแสดงแสงเนี่ย แสงและสีของไฟก็สามรอบนะคะ ต่อวันก็คือรอบห้าโมง หกโมง แล้วก็หนึ่งทุ่มค่ะ ราคาต่อหนึ่งคนอยู่ที่ สามพัน เยน หรือประมาณ เก้าร้อย บาทไทยนะคะ ที่เห็นนี้ก็คือสะพานซึเทนเคียวนะคะ เป็นสะพานไม้ที่เชื่อมระหว่างศาลาโฮโจ และก็ไคซันโดะค่ะ เรามาดู light up ตอนกลางคืน เขาจะไม่อนุญาตให้เข้าไปที่หอของวัดนะคะ เขาจะปิดแล้วค่ะ ถ้าอยากชมหอในวัดหรือว่าสถานที่ต่างๆ กลางวันเขาเปิดให้หมดค่ะ แต่ว่าเราจะไม่ได้ feel ไฟนะคะ เพื่อนๆก็ลองเลือกดูนะคะ ว่าจะมากลางวันหรือกลางคืนคุ้มกว่า กลางวันก็คงจะสวยไปอีกแบบนึงนะคะ Kyoto เนี่ยค่ะ ใครมาก็ต้องติดใจนะคะ มันเป็นเมืองเก่า แล้วก็มันสวยอะค่ะ ทุกสถานที่เลย มันเป็นอะไรที่ประทับใจค่ะ ชมความสวยงามของไลท์อัพต้นโมมิจิไปเรื่อยๆนะคะ ส่วนมุมไหนที่สวยๆอะค่ะ ก็จะมีคนมุงแบบนี้ค่ะ เยอะเลย ทุกคนก็จะชื่นชมกับบรรยากาศกลางคืนแบบนี้แหละค่ะ อากาศก็กำลังสบายๆนะคะ เดินไปเรื่อยๆ เดี๋ยวมันจะมีจุดไฮไลท์ของที่นี่ด้วยนะคะ
Ooh, that sugar sweet. You got what I need. Sipping on the potion, all that good emotion. Just my kind of heat. Keep it on repeat. Tested by the motion. Loving this devotion. Live it up, live it up, live
แล้วเราก็มาถึงจุดที่เรายืนอยู่ตรงนี้ก็คือสะพานกาอุนเคียวนั่นเองค่ะ จุดนี้เป็นไฮไลท์อีกหนึ่งจุดนะคะ ใครมาก็ต้องได้รูปถ่ายไว้แน่นอน โอบล้อมด้วยต้นโมมิจิ ยิ่งโดนแสงไฟแล้วยิ่งมีเสน่ห์ค่ะ สวยงามมาก
On the road is my time, taking control of my life. I want to run the red lights. I've got to run this show. You always take me so high. You always make the highlights. I love the way we vibe, vibe. You're like a centerfold. Ooh, that sugar sweet. You got what I need. Sipping on the potion, all that good emotion. Just my kind of heat. Keep it on repeat. Tested by the motion. Loving this
ที่เราเห็นข้างหน้านั้น ชื่อสะพานสือเทนเคียวนะคะ เป็นสะพานที่เราเดินมาเมื่อกี้นี่เองค่ะ
All I want, all I want, all I want is satisfaction. Make a move, baby, you got nothing to lose. Give me that, give me that, give me that good reaction. Gonna make it right, little like an offer I can't refuse. I'm on the road, it's my time, taking control of my life. I want to run the red lights, I've got to run this show. You always take me so high, you always make the highlights. I love the way we vibe, vibe. You're like a centerfold. Ooh, that sugar sweet. You got what I
ที่เห็นเป็นการแสดงภาพจำลองบนพื้นดินให้ชมเกี่ยวกับธรรมชาติ ก็จะเป็นภูเขา ทุ่งนา ต้นไม้ ญี่ปุ่นเนี่ยเขาสายอนุรักษ์ธรรมชาติมากนะคะ ให้ความสำคัญสุดๆค่ะ สังเกตจากจะมีวันทะเล วันต้นไม้ ขนาดวันกินฟักทองก็ยังมีนะคะ แม่บ้านไม่รู้หรอกค่ะ ถึงวันกินฟักทองเมื่อไหร่ แม่สามีก็จะเอาฟักทองมาให้แล้วบอกว่าวันนี้เป็นวันต้องกินฟักทอง ทีนี้ก็มาถึงเรื่องของคนชอบสายมูแล้วค่ะ หลังจากที่ชม light up กันเสร็จแล้ว แม่บ้านกับคุณลูกนะคะ ก็เดินมาต่อที่ศาลเจ้าตัดความสัมพันธ์ค่ะ ตรงนี้นะคะจะเลื่องลือเรื่องความขลังของที่นี่ว่าได้รับการตอบรับในสิ่งที่ขอ สืบเนื่องมาจากวันที่เรานั่งรถลากนะคะ คุณไกด์ได้อธิบายกับเราว่าตรงนี้เป็นที่นิยมมากสำหรับคนญี่ปุ่นค่ะ ที่จะมาตัดสิ่งไม่ดีออกจากชีวิต เราผู้ซึ่งไม่ได้ชอบสายมูเลย แต่ฟังดังนั้นเราก็เลยอยากจะมาดูค่ะ ว่าคนญี่ปุ่นเขาทำยังไง ที่เห็นข้างหน้านั้นนะคะ ตอนที่เข้าไปเนี่ยเดินเข้าไปมันวังเวงมากเลยนะคะ เราสัมผัสได้เลยว่ามันมีพลังงานบางอย่างอะค่ะ บอกตรงๆนะ ถ้าข้างหน้าเราไม่เห็นมีคนอยู่ เราไม่กล้าเดินเข้าไปเลยนะทุกคน ตรงเนี้ยค่ะ ข้างทางเนี้ยที่มีไฟริบหรี่อยู่เนี่ยค่ะมองเข้าไปมันมืดๆน่ะ เราไม่กล้ามองเข้าไปเลย เรากลัวไปเจออะไรสักอย่างหนึ่ง เราเป็นคนขี้กลัวนะ ขอบอกเลย เพราะฉะนั้นเนี่ย ที่มาตรงเนี้ย ถ้ามองไม่เห็นข้างหน้าว่ามีคนนะ เราจะไม่กล้าเดินมาเลยทุกคน มันดูวังเวงอ่ะ ถ้ามีหมาหอนสักหน่อยนะ อืม เหมือนหนังสยองขวัญเลยค่ะ ลูกสาวเราเขาเล่าให้ฟังนะคะ มีผู้หญิงคนนึงเขามาขอตัดแฟนเก่าเขาอะค่ะ เขาขอเขาไม่ได้ขอให้เลิกอย่างเดียวนะคะ เขาขอให้ผู้ชายตายด้วย สรุปแล้วไม่รู้ว่าของเข้าตัวเองหรือเปล่า เขาเหมือนว่าเขารู้สึกว่าตัวเองจะตายอะค่ะ เขาก็เลยเหมือนมาเล่าให้ฟัง ก็น่าจะแบบบาปกรรมนะคะ ไปแช่งให้คนอื่นเขาตายอะค่ะ ถ้าเกิดว่ามาขอว่าเลิกกับแฟนเก่าอะไรอย่างเดียวก็คงได้นะคะ คงไม่เป็นไร เพราะที่เนี่ยเลื่องลือมากค่ะ ไกด์บอกว่าเลิกเหล้าเลิกบุหรี่เลิกสิ่งไม่ดีกับตัวเองเงี้ย เช่นเลิกปาจิงโกะอะไรเงี้ยจะได้ผลดีนะคะ ผู้หญิงคนนี้รอดไปรอดมาปากก็พูดขอให้เลิกกับแฟนคนเก่า ขอให้เลิกกับแฟนคนเก่า ตรงนี้ค่ะ จะเป็นที่เขียนคำอธิษฐานของเรานะคะ เนี่ยค่ะ ในกล่องนี้ก็หยอดไปหนึ่งร้อยเยนนะคะ แล้วก็ไปเขียนอยู่ตรงกระดาษนี้นะคะ อยากจะตัดความสัมพันธ์ที่ไม่ดีต่อใจยังไง หรือก็ตัดไม่ขาด ก็ไหว้ขอพร แล้วก็เขียนในใบนี้เลยค่ะ เขาจะมีกาวให้นะคะ พอทากาวเสร็จเรียบร้อยนะคะ เราก็ถือแผ่นนั้นไว้ก่อน แล้วก็เดินทะลุออกไปตรงรูนั่นนะคะ เป็นรูขนาดใหญ่ ลอดกลับไปกลับมาเพื่อที่จะได้รับพลังงานจากพระเจ้านะคะ การกระดาษนั้นนะคะ มันจะไปแปะไว้ตรงอนุสาวรีย์ตรงนี้นะคะ ตรงนี้เหมือนเป็นตัวแทนของชีวิตเรานะคะ เพราะฉะนั้นก็เหมือนกับแบบเราเอาชีวิตเรามาผูกไว้กับตรงนี้อะค่ะ อ้อ อีกอย่างหนึ่งศาลเจ้าเนี้ยไม่ได้ว่ามีชื่อเสียงในเรื่องตัดความสัมพันธ์ที่แย่ๆอย่างเดียวนะคะ มีชื่อเสียงในเรื่องการหาคู่ด้วยค่ะ ค่ะ ตอนนี้เราก็ได้นั่งแท็กซี่ออกมาจากศาลเจ้ายาสึโกมปิระแล้วนะคะ จริงๆเราว่าจะนั่งรถบัสกลับอะค่ะ แต่รถบัสต้องรอประมาณครึ่งชั่วโมงค่ะ ไม่ไหววันนี้เหนื่อยกันแล้วก็เลยนั่งแท็กซี่กลับ ระหว่างทางคุณลุงขับแท็กซี่นะคะ ก็จะใจดีมากค่ะ เวลาเห็นอะไรคุณลุงก็จะอธิบายให้ฟัง ตรงนี้นะคะ เขาบอกว่าเป็น Main Street ก็คือว่าเป็นถนนที่แบบว่ามีชื่อเสียงของ Kyoto อะค่ะ มีครบทุกอย่างเลยนะคะ ช้อปปิ้งช้อปปิ้ง สถานที่ตรงนี้สวยใช่ไหมคะ คุณลุงเขาบอกว่าเป็นโรงคาบุกิเก่านะคะ แต่ตอนนี้เขาไม่ทำแล้ว เขาบอกคาบุกิเนี่ยเริ่มมาจาก Kyoto นะคะ แม่บ้านชอบนะคะ Kyoto อยากมาอีกค่ะ มาอยู่เป็นเดือนก็ยังได้เลยชอบมาก คือมันมีความรู้สึกว่ามันมีเสน่ห์อะค่ะ ตอนนี้เราก็จะกลับที่พักแล้วนะคะ ยังไงก็ขอบคุณเพื่อนๆนะคะ ที่ติดตามมาจนจบคลิปค่ะ ฝากกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งการแจ้งเตือนเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปสนุกๆของแม่บ้านชูบุในตอนต่อไปด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย
อืม ลืมตอบนะ